สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Blackmail Women หักหลังผู้หญิง รายการที่ทำให้ผู้ชายอย่างคุณรู้จักผู้หญิงได้มากขึ้น ได้ลึกขึ้น ลึก โอ้ลึกสุดใจ แหมพูดแล้วขอต้อนรับพี่ปูพงษ์สิทธิ์ค่ะไม่ใช่ค่ะแหมแขกรับเชิญของเราไม่ใช่พี่ปูค่ะ แต่ยังเป็นสาวเซ็กซี่ที่นั่งอยู่ข้างๆของ sexxuka จังนั่นเอง นั่นก็คือน้องนนนี่สาวเซ็กซี่นางแบบ Lush Magazine ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได
สวัสดีค่ะ
้ ผ่านนะเธอต้องแรงกว่านั้นจะเปิดตัวแรงเอาไปนว่าสมมติว่ามาแทน
ค่ะ
sexxuka จังเวลาเซ็กสกาจังก็เปิดตัวก็จะมีสลับขาลังกาหลังแล้ว
อ่า อ๋อ
อะไรอย่างนี้ช่วงนี้เป็นกระแสดังด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรคะ
พายุพัดประเทศไทยอะไรนะ
อ่า
แผ่นดินไหวเอาให้แบบเหมือน
แผ่นดินไหว
กี่ลิตรดีจัดเต็ม
เกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศไทย ที่นี่
สมมุติว่าแผ่นดินไหวแล้ว
อ้อ
ใหม่เปิดก็ไปพบกับน้องนนนี่ Lush Magazine ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณคะ คุณทำให้ดิฉันเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงเลยนะคะ
แหมเผื่อแบบว่าได้มาร่วมกันนะคะ
อ่าปลุกความเป็นชะนีในตัวคุณขึ้นมาใช่ไหมคะ
ค่ะนนนี่ยังอยู่กับเราแล้วก็ sexxuka จังกูรูผู้น่ารักและเซ็กซี่
ค่ะ
เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะนนนี่
ค่ะ
เราก็ยังจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับทริคเด็ดๆเคล็ดลับเด็ดๆเกี่ยวกับผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายด้วย
อ่า
ต้องติดตามกัน
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องปัญหาโลกแตกอีกแล้ว
อ่า
ปัญหาโลกแตก
โลกเรานี่แตกหลายรอบมาก
ปัญหาโลกแตกแล้วก็ปัญหาที่ผู้ชายร้อยทั้งร้อยทุกคนในโลกนี้จะต้องเอามาเครียดกับเขามากปัจจุบันก็ยัง่มีอยู่นั่นก็คือ
ใช
แผ่น ปัญหาของขนาดบั้งลำนั่นเองค่ะหรือ ง่ายๆเอาเป็นว่าเราจะมาพูดถึงเรื่อง คุณให้ความสำคัญแค่ไหนเกี่ยวกับขนาดนี่คุณผู้หญิงคิดว่าขนาดเนี่ยสำคัญแค่ไหนในชีวิตประจำวัน
อืม เออ อืม
<laughs> นั่นแหละในเรื่องบนเตียงของคุณหลายๆคนชอบไม่ชอบบางคนก็เฉยๆบางคนก็
อ่า ใช่
แต่สำหรับผู้ชายแล้ว
เออค่ะ
มันเป็นเรื่องใหญ่มากเป็นเรื่องเครียดมากเครียดแบบเพราะว่าบางคนเนี่ย
ใช่แล้ว ไมเกรนขึ้นเลยนะบางคน
เพราะบางคนเนี่ยเวลาที่โอเคคนที่เขามีขนาดลำที่ใหญ่อย่างกับแบบบางคนก็ใหญ่มากนะ
อืม แบบตอร์ปิโดมาเลย
อย่างกับบั้งไฟล้านเหรอรู้จัก
<laughs> มันดูใหญ่เนอะใหญ่มากเนอะอ่ะ
บางคนก็เท่ากับเม็ดถั่วงอกไทยอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวถ้าใหญ่นี่มันเป็นปัญหาด้วยเหรอคะคุณ
บางคนชอบบางคนไม่ชอบ
อ๋อแล้วแต่คนเนาะ
แต่สำหรับผู้ชายปัญหาของเขาแน่นอนว่าจะต้อง เล็กใช่ไหม
อ๋อใช่ใหญ่นี่ไม่ค่อยเป็นปัญหานะ
นั่นแหละวันนี้เราจะมาพูดถึง
เดี๋ยวเรามีบทสำรวจด้วยนะจาก 50 สาว
คุณผู้ชายหลายๆคนที่เล็กหรือใหญ่ตอนนี้ก็ รอฟังว่าสาวๆหลายๆคนนี่นะคะเขามีความคิดเห็นยังไงกับขนาดของคุณเพราะบางคนเขาไม่ได้ออกมาพูดผู้หญิงหลายๆคนเขาอาจจะไม่ได้ออกมาพูดว่า
อืม
ดีไม่ดีอะไรยังไงผู้ชายก็จะเอาไปเก็บไปคิดไประแวงไปเครียดแล้วว่าขนาดของฉันนี่ดีไหมนะผู้หญิงจะชอบไหมสาวจะติดใจไหม
เออคิดไปเอง <laughs> ใช่บางคนแบบเขินอายอะเนาะไม่กล้าพูด
เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องคิดมากค่ะนั่งฟังเราสองคนแล้วคุณจะรู้ลึกมากขึ้นว่าขนาดนั้นสำคัญหรือไม่สำหรับผู้หญิงนั่นเองค่ะง่ายๆเลยสำหรับนนนี่นี่สำคัญแค่ไหนชอบไหมผู้ชายอันใหญ่ๆหรือชอบผู้ชายอันธรรมดาอันเล็ก
อืม ใช่ เออ เอาจริงๆจากใจเลยนะ
เอาจริงๆไม่ต้องเฟคค่ะ
ไม่เฟกนะชอบใหญ่ค่ะ
โอ้
ถ้าเล็กมานี่แบบคือถ้าสมมติว่ามีอะไรกันครั้งแรกแล้วเล็กปุ๊บก็จะแบบว่า เออโทรมาก็จะแบบไม่ค่อยรับแล้วแล้วจะแบบเฮ้ยเฮ้ยไม่ว่างอ่ะตัวเองนู่นนี่นั่นแบบตีตัวออกห่างเลย
คือเหมือนกับเขาจีบครั้งแรกแล้วก็ไปจัดการเรียนรู้กัน
อ่า
2 ต่อ 2
ไม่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 เรียนรู้สิเยก่อนแล้วค่อยว่ากัน
เอาก็เรียนรู้บนเตียงโอ้นั่นแหละ
อ่าใช่ใช่ใช่
เขาเรียกว่าไปแลกเปลี่ยนวิชากัน
เออ คุยก่อนถามทีหลังงี้
คุยก่อนถามทีหลัง
อ่า
คุยกับ
<laughs> เออเป็นยังไงบ้างอ่ะเป็นไงบ้างเออ
ว่าไง
อืมแล้วคุณล่ะคะ
อ่ะ อันนี้เดี๋ยวจริงๆแล้วหลายคนถ้าติดตามจะรู้ว่า sexxuka จังชอบยังไง
อ๋อ
เอาเน้นที่ลีลา
อ๋อ
มาขนาดไหนจัดเต็มจัดให้หมดค่ะ
อืมใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ให้เต็มที่
ถูกต้องใช่แล้วค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีตัวช่วยที่สำคัญแล้วเนี่ยนะคะผู้ชายของ sexxuka จังนี่รอดทุกคน
อ๋อไม่ตายนะไม่ตาย
ซึ่งตัวช่วยที่สำคัญกำลังจะขอขอบพระคุณเขาค่ะ
อืม อะไรเอ่ย
นั่นก็คืออยู่ข้างๆดิฉันเลยคราวนี้ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนของเรานั่นก็คืออาหารเสริมสำหรับผู้ชายฟาโซลานั่นเองค่ะ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่อยากจะบอกว่าจะว่าไม่ว่าจะใหญ่หรือว่าไม่ว่าจะเล็กนี่นะคะฟาโซลาของเราเอาอยู่ช่วยของคุณได้ไปถึงจุดหมายและก็ที่สำคัญเนี่ยนะไม่ทำให้คุณเครียดและคิดมาก
อืม อ๋อ อ๋อเพราะอะไรคะ
ตอบโจทย์ได้ทุกอย่าง
อื
เล็กมาตอบโจทย์
ม อืม
หรือว่าหลังเร็วมาตอบโจทย์หรือว่าไม่ทำงานมาตอบโจทย์คือตอบโจทย์ทุกอย่างส่วนจะตอบโจทย์อะไรยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลแล้วก็สรรพคุณเขากันอีกช่วงท้ายนะคะต้องรอติดตาม
อืม อืม อ่า
และก็ขอขอบพระคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆของเราณที่นี้นะคะ นั่นก็คือ The Harbor Market Asiatique นั่นเองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะวันนี้นนนี่
ค่ะ
ต่อ หลังจากที่ได้ทราบแล้วว่านนนี่นี่นะคะเขาชอบแบบบ้างใหญ่เราจะ
อ่า <laughs>
ไปรู้ถึงความชอบแล้วก็ความรู้สึกความเห็นของสาวๆอีก50คน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสาวแก่เด็กเราวิจัยมาแล้ว
อืม ใช่
เราได้ไปค้นหาแล้วก็วิจัยมาไอ้พวกที่เขาวิจัยว่า
อืม
50สาว50คนเนี่ยนะคะเขามีความคิดเห็นยังไงให้ความสำคัญแค่ไหนกับไอ้บ้องของผู้ชายขนาดของผู้ชาย
เออ
ซึ่งสาวคนแรกของเรานี่นะคะเขาเป็นน้องสาวที่แบบอุ้ยสวยมากเราแบบ
อืม
เขาบอกว่าหน้าตาดีมากแล้วก็เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าเล็กมากเนี่ยเล็กมากแล้วก็ไม่แข็งแล้วก็บอกว่ามันปุกเปียกปุกเปียกอ่ะมันก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ปลื้มเหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดว่าใหญ่มากเนี่ยเขาก็ไม่ไหวเหมือนกัน
อ๋อปุกเปียก เออ อืม
เพราะถ้าใหญ่มากเขาก็เจ็บอะไรอย่างเงี้ยเล็กมากก็ไม่โอเคเพราะฉะนั้นก็ขอไซส์ธรรมดาเอเชียเอเชียทั่วไปอันนี้ก็คือความคิดเห็นของสาวคนแรกเขาบอกขอไซส์ธรรมดานี่คนที่ไซส์ธรรมดานี่ก็ถือว่ารอดไปนะคะ
อ๋อ อืม อ่า เดินทางสายกลางนะใช่ไหม อ่ารอดค่ะรอด
ไส้อั่วอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่ารอด
ไส้อั่ว ข้าวหลามเบ้าโอ้ย
ข้าวหลามไม่ได้ข้าวหลามถือว่าบ้างใหญ่
<laughs> ข้าวหลามใหญ่นะ ข้าวหลามถือว่าใหญ่นะ
อ่ะคนที่สองเขามีความคิดยังไงบ้าง
อ่า ค่ะคนที่สองนะคะนางบอกว่า ขนาดไม่มีผลกับนางนะ
อืม
เออคือแบบนางเน้นลีลามากกว่าอืมเหมือนคุณเลยอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่อันนี้คือ
ใช่ไหมต้องเป็นติ่งคุณแน่ๆเลย
<laughs> ไม่หรอกเขารู้เขาเรียกว่ามีวิธีการจัดการยังไงให้ชีวิตรักบนเตียงนี่อยู่รอด
อ๋อตายแล้วหาตัวเอาตัวรอด
<laughs> เพราะถ้าเกิดว่า จะไปมัวเลือกแต่เอาขอเล็กๆอย่างเดียวขอใหญ่ๆอย่างเดียวขอหัวหักๆนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขอหัวงอขึ้นเลย
โอ้ย
เราเลือกเราจะไปรู้ได้ไงมามัวแต่หาโอ้ยไม่มีทางที่เสร็จเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมายังไงมาเดี๋ยวพี่จัดการเอง
เออ ใช่แต่นางมีวงเล็บนิดนึงบอกว่าถ้าไม่เล็กจนเกินแบบหาไม่เจอเลยหรือว่าใหญ่เป็นโอ้โหตอร์ปิโดบ้องข้าวหลามยักษ์งี้นางโอเคหมด
ว่า อืม โอเคหมด
อืมแต่ก็ถูกนะถูกนะใหญ่ไปก็น่ากลัวนะ
ความคิดเห็นของสาวคนที่สามสาวคนนี้เขาบอกว่า
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับลักษณะรูปร่างของผู้หญิงดูทั่วไปนะเขาคิดอย่างนั้นบอกอย่างผู้หญิงคนเล็กอย่างเขาเป็นคนตัวเล็กเขาจะต้องการใหญ่ๆมันก็มันไม่ได้มันรองรับเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างที่บางทีผู้หญิงตัวใหญ่ๆก็โอเคเขาเอาเล็กๆมันก็หลวมไปไหมอันนี้คือความคิดเห็นของน้องเขาแต่เขาเลยบอกว่าแต่ถ้ามันเล็กมากจนไกลจนเกินไปจนแบบว่าขนนี่ปกคลุมจนหาไม่เห็นมืดมนชีวิตมืดมนไปเหต้องแหวกหานั่นนู่นนี่
ฮะ อืม อ๋อ อืม เออ คือถ้าไข่ใหญ่กว่าหำเนี่ยไม่ได้แล้ว
มัน <laughs> อันนั้นต้องหาหมอ
คือชีวิตต้องแบบต้องมีอะไรสักอย่างแล้วชีวิตต้องมีแบบปมด้อยอ่ะจริงๆนะ
แล้วก็เรื่องเขียนปาดอย่างเดียว อันนี้ก็บอกเพราะฉะนั้นก็เอาเหมาะสมกับรูปร่างของแฟนของผู้หญิงแล้วกันเขาก็คิดแบบนี้
อืม อืม แต่ดิฉันว่ามันเกี่ยวกับขนาดรูมากกว่านะ
อืม
ไม่เกี่ยวว่าตัวใหญ่แล้วแบบเอ้ยรูต้องกว้างแล้วแบบต้องได้อันใหญ่เหรอ
อ๋อ อืม
ประเทศไทยเป็นแบบนี้เหรอ <laughs> ไม่เกี่ยวนะเออ
ก็จริงๆแล้วผู้หญิงเล็ก เบ้าใหญ่มีไหมผู้หญิงเล็กแล้วเบ้าอันนี้เบ้าใหญ่หรือเบ้าเล็ก
เบ้าเล็กสิ
อ่ะแล้วบ้านเลยจะรองรับอันใหญ่ได้ยังไง
เอาก็ได้สิ
อ๋อมัน
มันขยายได้ตามกาลเวลากาลเทศะเออไม่ใช่ว่าจะแบบเอ๊ะกระนุ่งกระนิ่งตลอดเวลาแหม
อ๋อ ตามความเสียว
ใช่ปะล่ะ เออ
มันยืดหยุ่นได้ปรับเปลี่ยนได้ตามขนาดองค์
อ๋อ
ชา
อุ๊ยเรียกแบบเป็นทางการมากเลยคุณให้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตามขนาดเลยค่ะ
เอาขอผู้ดีบ้าง ตามขนาดคกมอง
ครบมา
ดิฉันชอบมาก หันษามากอ่ะ
อันสาวอันนี้ชอบเหมือนกันค่ะ
สาวคนที่สี่ว่ายังไง
เขานี่สิพอถามเรื่องขนาดปุ๊บนางแบบน้ำตาซึมเบาๆแล้วพูดถึงแฟนเก่าว่าแฟนเก่าเนี่ยเล็กมากเลยค่ะทำให้ดิฉันเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกอะไรเลยตอนโดนกระซวกเข้าไปเนี่ย
อืม อืม อืม
ดิฉันก็แบบสลดใจนะ
อืม
ยืนไว้อะไรให้นางหนึ่งนาทีว่าแบบเฮ้ยถ้าเป็นดิฉันเจอฉันเลิกตั้งแต่ตอนแรกไว้อะไร
เอาไว้อะไร หนึ่งสองสาม
คือถ้าเล็กขนาดนั้นอ่ะแบบ เอ้ยเราก็ต้องแบบ โอ้ อยากร้องไห้แทนอ่ะจริง
ต้อง
เออ
ถ้าเล็กขนาดนั้นก็ต้องหาหมอไหมนี่เป็นเนื้องอกหรือเปล่า
เล็กจนไม่รู้สึกอะคุณคิดดู
<laughs> นึกว่าเป็นเนื้องอกนะเล็กๆขนาดเล็กๆต้องเอาอะไรมาคีบดูเลย
เออคือแบบอันนี้เป็นความเสียใจของนางในอดีตเอือพอพูดปุ๊บนางแบบเศร้าขึ้นมาทันทีเลยอืม
อืม อ ม อ๋อ อันนี้คือคนที่สี่
ใช่แล้ว
แล้วนางคนที่ห้านี่โชคดีนิดนึงค่ะเพราะว่านางจะโชคดีได้แฟนแบบในระยะที่เป็นวาหน่อยว่าคือแฟนของเขาเนี่ยเขาบอกว่าแฟนของดิฉันเป็นคนที่มีขนาดลำยาวมาก
ค่ะ อ๋อ อืม
ลำยาวมากนะคะกี่เมตรก็ไม่ได้วัดแต่เวลาใส่กางเกงต้องม้วนอยู่เหมือนงวงช้าง
อืม
<laughs> นึกดู
คือต้องเอาไปพันไว้รอบขาปะคะ
ต้องขด ต้องขด
นั่นหำหรืองูเขียวอะคุณ พันไว้พันไว้
ทีนี้แต่ว่ามันมีขนาดเล็กอ่ะนึกดูดิแบบ
อ๋อ
ขนาดเล็กแค่ไหนเราก็ไม่รู้แต่เขาบอกว่ามันเล็กมากแต่มันยาว
เออ
เวลาเอาเข้าไปเนี่ย
เออ
หัวจะไปกระทุ้งถึงไหมถามว่าถึง G spot น้องเขาถึงแต่ว่ามันไม่เสียดสีบนผนังอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องอ่ะก็ต้องใช้วิธีการหาทางที่มันช่วยหนีบๆให้มันฟิตละกันนะคะแนะนำน้องเขาแต่ก็อย่าเสี่ยใจอย่างน้อยก็มีความยาวถ้าอนาคตมีตังก็ไปตัดความยาวมาเสริมด้านข้างนะมันมัดรวมกันให้มันอ้วนๆหน่อยได้
อาจจะถึงลำไส้เล็กแต่ไม่พอดีรู เออ อืม ใช เออ <laughs> นะ อ่าใช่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 พันรวมกันเลย
เออและคนที่หกล่ะอะ
อ่าเขาบอกว่าลีลาของแต่ละคนต่างหากที่สำคัญเออ
เอออันนี้จริงมาอีกแล้วมาคล้ายๆกัน
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆแสดงว่ามีสาวๆคิดเห็นแบบนี้เยอะนะ อืม
จริงๆมันก็ทั่วไปเพราะบางทีเขาไม่สามารถเลือกได้บางทีอะแต่งงานไปแล้วของแฟนเป็นแบบนี้มันก็คือเลือกไม่ได้แต่ถ้าถามว่าอยากได้ทุกคนอาจจะอยากได้ขนาดที่โอเคดี
อืม เออ อืม
แต่ถ้าได้ไปแล้ว ก็เลือกไม่ได้ก็ต้องเน้นลีลาอืม
เออใช่ใช่แบบใช้ตัวช่วยเอาให้มันถึงอกถึงใจไป
ใช่อย่าง สาวคนนี้ก็เข้าข่ายเป็นติ่ง
ให้มันแซ่บ
sexxuka จัง
เป็นติ่งคุณเหมือนกันแน่นอนเลย
เน้นลีลาอะไรอย่างนี้นะคะ
เออ
อ่ะข้อที่7เนี่ย สาวคนนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องขนาดแต่ถ้าเขาเลือกได้มาอีกแล้ว
อืม อะไรคะ
แต่ถ้าเขาเลือกได้เขาก็ขอที่แบบว่าไม่ต้องเล็กแล้วกัน
อ๋อนั่นไงเหมือนดิฉันเลย
แต่ สเปคของเขา คือเขาจะชอบผู้ชายตัวใหญ่เวลาเลือกแฟนเขาก็จะเลือกเอาตัวใหญ่ไว้ก่อนแล้วกัน
อ๋อ
จะได้ไม่ต้องผิดหวัง
เออเออ
แต่บางทีผู้ใหญ่ตัวใหญ่ชอบว่าจะเล็กนะเออชอบว่าจะใหญ่นะแต่มันก็เอาเป็นว่าจะเหมือนจะถูกจะแพงเอาแดงก็ไว้เหมือนก็ไม่เป็นไรเอาเลือกตัวคนใหญ่ๆไว้ก่อนอะไรอย่างนี้
เออ เออ ขอตัวใหญ่ไว้ก่อนเออนี่เป็นเหมือนกันแฟนต้องตัวสูงคือถ้าแบบตัวเตี้ยอย่างเงี้ยคือแบบไม่โออ่ะเพราะเรามีความรู้สึกแบบจิตใต้สำนึกมันหลั่งสารมาว่าแบบเฮ้ยมันต้องแบบเตี้ยๆสั้นๆแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้คิดเองคิดเอง
อ๋อ อื ม เออคือ ถ้าสูงอย่างน้อยไม่ใหญ่ก็คงไม่เล็กหรอวะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออใช่ใช่อย่างน้อยต้องทำให้กระอักเลือดได้บ้างเหรอวะ
เออแต่เขาบอกว่าแล้วทุกครั้งที่เขาเลือกแฟนเขาก็จะไม่เคยผิดหวังก็จะมีแบบขนาดธรรมดาบ้างนั่นนู่นนี่บ้างแต่มีคนหนึ่งที่แบบอู้ใหญ่ทั้งตัวแล้วก็ใหญ่ทั้งอันนั้นด้วยจนบางทีเขาไม่ได้ผิดหวังเขาภูมิใจแต่ว่าเขาเจ็บเขาบอกว่าเขาเจ็บมากเลยกับเคสนี้เขาไม่รู้เหมือนกันว่าแฟนเขาทำไม่ดีหรือเปล่าแต่เขาว่ากับคนเนี้ยเขาเจ็บมากเอออะไรประมาณนั้น
อืม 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 เออเออเออ อืม อืมแต่ว่าเรดาร์นางก็ผ่านอยู่นะเออเพราะตัวใหญ่ปุ๊บส่วนใหญ่ก็จะโอเคอยู่ไม่เล็กใช่ไหม
อ่า อืม ค่ะ
เออแล้วก็ความคิดเห็นต่อไปอันนี้ก็เรื่องขนาดเหมือนกันว่าเรื่องความใหญ่
อืมอืมอืม
เออเขาบอกว่าแฟนเขาเนี่ยใหญ่มากแล้วแบบว่าภูมิใจเวอร์แต่สำหรับตัวของสาวๆของคนนั้นเองเนี่ยคือเขาบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ภูมิใจอ่ะฉันเจ็บ
อืม เออคล้ายๆกันอีกแล้ว
เออ
เออทำไมพวกผู้ชายเนี่ยนะคะจะเป็นแบบว่า
แบบ
คือให้ความสำคัญก็ว่าผ้าใหญ่แล้วทุกอย่างมันจะจบทุกอย่างจะ happy คือแบบทุกอย่างจะเด็ดจริงๆแล้วมันเป็นแค่
เออ อืม
เหตุผลแรกเลยเวลาแบบแค่แบบใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเออดูภูมิใจแต่จริงๆแล้วเรา
เออ
เขาเรียกว่าจุดจบของมันหรือบทสรุปของมันมันขึ้นอยู่กับตอนที่ไป
เออ
นี่กันมีอะไรไป
ใช่ใช่ใช่อยู่ที่ความรู้ที่คุณสะสมมาด้วยเออไม่ใช่มาถึงปั๊บเสียบปั๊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 บเสร็จปั๊บปั๊บ
เออ ใหญ่ เออ
bye bye อย่างนี้ไม่ได
เออใหญ่แล้วทำไม่เป็นไม่รู้เรื่องอะไรอย่างงี้ก็น่าเบื่อรำคาญด้วย
้ อืม ใช่
เจ็บแล้วก็รำคาญ
เออถ้าเจ็บแล้วแบบรำคาญด้วยไม่ไหวนะ
อืม เออ
เออจริงๆขอถอนคำพูดได้ไหมขอใหญ่ด้วยลีลาดีด้วยได้ปะหน้าตาดีด้วยใหญ่ด้วยหล่อด้วยสูง
แล้ว เอา ใหญ่เนี่ยมันอร่อยเฉพาะเวลาแทะหรือเวลาเราแบบว่านั่งกินนั่ง
อื ม มันเป็นความสุขเล็กๆของดิฉัน
<laughs> เออแต่เวลาที่เขา นี่สอดใส่เข้าไปแล้วลีลามันไม่ได้ผู้หญิงก็เจ็บ
เออ อุ้ยแต่เวลาร้องได้อารมณ์มากเลยนะคะคุณ
อ่ะร้องยังไง
เวลาร้องแบบ แบบเสียงมันเหมือนจะแบบเหมือนจะ ออกมาจากแบบ
โอ
ออกมาจากแบบลำไส้อะออกมาพรึบออกมาอย่างเงี้ยเออ
้ เอาบอกโอ้
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้เจ็บอันเจ็บที่สีดวงหรือเปล่า
อันนี้อันนี้เจ็บ
เจ็บท้องเมนแล้วร้องอย่าบอกโอ้
อันนี้เจ็บเกินไปใช่ปะ
อ่า
เอออ่ะแล้วก็ความคิดเห็นที่10นะความคิดเห็นสุดท้ายเขาบอกว่า ขนาดใหญ่เล็กมาเหอะอะไรก็ได้
อืม
ขออย่างเดียวขอเบลเลนเอ
อ้า ยคือขอลิ้นแล้วกันขอ step ลิ้น
เออ สเต็ปลิ้นอุ้ยตายละ
แกชอบไหมชอบไหมนนนี่ชอบไหม
ชอบสิเนี่ยฉันไปพัทยาล่าสุดเนี่ย
อื
ไม่เจอฝรั่งคนนั้น
ม <laughs> โดนจับแล้ว
หล่อไม่น่าโดนเลย
เสียค่าปรับไปแล้ว
เออนางเป็นชาวเบิร์นเยี่ยมด้วย
<laughs> burn เยี่ยม
น่าจะ burn ดี burn ได้ดีมากใช่ไหม
เออก็ไปหานี่ไงก็บอกแฟนตัวเอง
เออ
burn ไม่งั้นก็ไปซื้ออุปกรณ์การ
เออ
burn
เอ้ยเคยมี
อืม
ดิฉันเคยซื้อลิ้นปลอมมา
เออแล้วเป็นไง
อุ้ยแพงมากเลยค่ะคุณเกือบ 4,000
จะไปซื้อทำไมใช้ลิ้นตัวเองสิ
ไม่ได้มันไม่ถึงโอ้ถ้าถึงไม่มีผัวแล้วเนี่ย
ไม่ถึง ก็ลิ้นหมา
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
<laughs> เลี้ยงหมาไหมที่บ้านเออ
เลี้ยงหมาแต่ไม่กล้าให้หมาเลียค่ะ เพราะว่าน้องหมาเป็นลูกดิฉันไม่ได้ไม่ได้
เออ ก็ยังไงต่อ
อืม ค่ะก็ซื้อลิ้นปลอมมาคือแบบอันนี้อ่ะเห็นด้วยกับนางนะว่าแบบลิ้นต้องดีด้วยพอซื้อลิ้นปลอมมามันไม่ใช่คุณ
อืม
คือแบบ
feel มันไม่ได้
คือมันเป็นลิ้นที่แบบว่าแข็งโคตรอ่ะ
อ่าใช่มันจะแข็ง
แล้วแบบว่าแฮ่เพื่อ
อืม มันจะมีหลายเกรดเกรดราคาถูกๆนี่มันจะเป็นพลาสติกแข็ง
เออ ดิฉันซื้อแพงนะคะพูดเลยเกือบ4,000
แต่ถ้าเกรดแพงจะเป็นซิลิโคนนิ่มๆนิ่มๆเลย
แต่ไม่ดี เอออันนี้ก็คิดว่าน่าจะนิ่มแล้วนะแต่มันก็ยังไม่ใช่อยู่ดีป่ะ
อืมมันไม่ได้ความอุ่นด้วยใช่ไหม
เออใช่มันต้องใช้แรงงานคนเท่านั้นค่ะคุณ
อ
oral sex เนี่ย
ื มจริงๆถ้าเกิดว่าใช้ลิ้นเก่งเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่สุดยอด
อืม ใช
เพราะว่าผู้ชายบางคนที่ดิฉันบอกว่าชอบปัจจุบันเนี่ยแฟนล่าสุดของดิฉันตอบโจทย์มาก
่ เออ ดิฉันรู้จักแฟนคุณนะอย่านะ <laughs> ดิฉันจะไปฟ้องแฟนคุณ
เอ้ยไม่หรอกมโน บอกว่าใช้เก่งใช้ลิ้นเก่งมากค่ะคุณผู้ชมค่ะคือเลิศอ่ะไม่มีที่ตีเขามีเทคนิคอ่ะก็ถือว่าโชคดีไปใครที่มีแฟนที่รู้จักใช้เทคนิคของตัวเองนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้ง
<laughs> อื ม เออ เออ
50 สาวหรือไม่ว่าจะทุกคนในโลกนี้สาวๆทุกคนในโลกนี้รวมไปถึงที่สำคัญผู้ชายด้วยนะคะไม่ว่าคุณจะมีขนาดใหญ่หรือมีขนาดเล็กอย่าเอามาเป็นปัญหาเพราะว่า
อืม อืม
มันมีวิธีการแก้แล้วก็มีเคล็ดลับช่วย
เออใช
ตัวนี้ทำให้คุณมีความสุขได้กับเรื่องบนเตียงนั่นก็คือแผ่นแผ่นแผ่นเหมือนเดิมเลยค่ะอยู่ข้างๆของดิฉันนั่นก็คือฟาโซลานั่นเองค่ะ
่
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้ชายค่ะจะตอบโจทย์คุณได้จะช่วยยังไง
ตัวนี้นะคะก็คือว่าเขาจะเป็นสมุนไพร 100%นะคะไม่มีไวอาก้าค่ะตัวนี้แล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยเอาง่ายๆเลยว่าดึงดังบึงบังแบบธรรมชาติไม่ปวดหัวแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเลือดมันวิ่งอ่ะอยากจะแบบอยากจะแตกอยากจะแตกอันนี้ไม่ใช่
อืม อืม อ่า อืม
อันนี้คือธรรมชาติมากๆคือแบบนั่งชิลๆ feel มาเฮ้ยเห็นหนังโป๊แวบๆเออมาแล้วจ้ะอย่างนี้เออ
อืม อืมอ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับขนาดใหญ่อ่ะผมขนาดเล็กผมกินอันนี้แล้วผมจะได้อะไรอ่ะ
อ้อ ตัวนี้นะคะเขามีสารสกัดจากตังถังเช่าค่ะตัวนี้เนี่ยก็คือว่าจะทำให้เลือดเราไหลเวียนดีพูดง่ายเลยคือใหญ่ขึ้นนั่นเองเออแล้วก็ยังมี
อืมเอออ๋อเหมือนกับเลือดเขาจะสูบฉีดเต็มลำเลือดแล้วก็วิ่งได้สม่ำเสมออ่า
ใช่ เออปูดปูดมาเป็นแบบเส้นเลือดโอ้โหคุณ
<laughs> เส้นปูดๆขดๆอะไรอย่างนี้
เอ้ย เห็นแล้วแบบ
<laughs> มันจะเป็น feel ที่
คือแบบโอ้ย
<laughs>
อ้าย
โอ้ พอแล้วมั้งพอละพอแล้ว
พอ คือแบบพอเส้นเลือดมันมาปุ๊บอารมณ์มันมาไง
อ่ะต่อค่ะ อืม
เออแล้วนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีอีกหนึ่งส่วนผสมสำคัญนะคะก็คือแมกโนเลียจีนอันนี้เนี่ยก็คือว่าทำให้คุณอ่ะอึดขึ้นนะคะอยู่ได้นานขึ้นด้วยแล้วมันจะมีอะไรมากไปกว่านี้คะคุณแข็งใหญ่อึดนานโอ้ตาย
อืม อืม และที่สำคัญมันมีเยอะกว่านี้
ใช่
มีส่วนผสมจากสมุนไพรธรรมชาติอีก
อืม
เยอะมากมายเลยแต่ที่หลักๆที่เรานำมาพูดก็จะเป็นนี่แหละที่ช่วยเรื่องของแข็งแล้วก็อึดด้วยคุณผู้ชมต้องลองค่ะขอแนะนำซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีเพราะว่ามันจะมีความสำคัญอย่างที่บอกว่าสำคัญยังไงจะช่วยยังไงล่ะขนาดก็ถ้าเราทานเป็นประจำเนี่ยมันจะทำให้
ใช่แล้ว อืม ใช่แล้ว อืม ค่ะ
บั้งข้าวหลามของคุณนี้นะคะมีกล้ามเนื้อเหมือนกับการได้ฝึก่งานได้ใช้บ่อยๆแล้วก็เกิดจากการกระตุ้นของกล้ามเนื้อของเส้นเลือดเลือดไหลเวียนดีมันก็จะแข็งไงแล้วก็มีกล้ามเนื้อบริเวณนี้เยอะแล้วก็ใหญ่ขึ้น
เออ ใช อืม ใช่ ตัวนี้เนี่ยก็คือว่าดูแลร่างกายเราด้วยไม่ใช่แค่ดูแลแบบ
อืม
ฮัมเรานะคะ
หำ
<laughs> อันนี้อยากจะพูดให้ดูน่ารัก
หำค่ะ
อ่า <laughs> ค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะไม่มีส่วนผสมของไวอาก้าด้วย
ตายเลย อันนี้สำคัญถ้าพูดถึงเรื่องนี่แหละโรคภัยที่บอกว่าสุขภาพดีคุณผู้ชมคุณผู้ชายหลายๆคนก็อาจจะสงสัยนี่พอดีเลย
อืม เออ
เพราะว่าฟาโซลาของเรานี่คะสามารถรับประทานได้ทุกเมื่อรับประทานได้ทุกวันไม่ว่าจะเป็นก่อนนอนหรือตื่นนอนเนี่ยคุณสามารถรับประทานได้เลยหนึ่งมื้อทุกวันทุกวันหรือก่อนมีภารกิจ
อืม เออ อ่า30 นาท
30 นาที
ี
และที่สำคัญเขาสามารถรับประทานได้ โดยที่ร่วมกับยาอย่างอื่นด้วยไม่ต้องกลัว
เออใช่ไม่ตีกัน
ยาหมายถึงว่าใครที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วเป็นเบาหวานเป็นมะเร็งเป็นไตเป็นภูมิแพ้เป็นนั่นนู่นนี่
อืม อืม
คุณก็รับประทานยารักษาโรคของคุณไปแต่ตัวนี้มันเป็นสมุนไพรค่ะ
ใช่ค่ะ
มันก็จะไปช่วยเสริมสร้างหรือว่าไปช่วยเขาเรียกว่าทำให้
เสริมกันขึ้นไปอีก
เสริมในแบบว่า ภูมิต้านทานแล้วคุณขาดอะไรล่ะคุณไม่มีฮอร์โมนส่วนไหนสมุนไพรตัวนี้เขาจะเข้าไปช่วยจัดการทำให้ร่างกายของคุณพร้อมแล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้น
อืม เออ ใช่
และสั่งซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงนี่เลยค่ะ Subscribe ของเราด้วยนะแล้วก็ติดตามเว็บไซต์ด้านล่างนี้ค่ะ ฝากไว้เห็นบอกว่าอย่าเอาไปให้แฟน
อุ๊ย เขินเลยอ่ะตายละ
จริงๆแล้ว แถม
แถมว่า
แหมพูดแล้วขึ้นบางคนนี่ไม่กล้าใช้เพราะเขาจะคิดว่าเขาสมรรถภาพดี
อื
เก่งอยู่แล้วใหญ่อยู่แล้วอึดอยู่แล้วทำไมต้องทาหรือผมยังเป็นเด็กยังเป็นวัยรุ่นอยู่
ม
พูดแล้วขึ้นอันนี้เป็นความคิดที่ผิดค่ะ
โมโห เออ
เขาบอกว่าอาหารเสริมเพื่อสุขภาพคุณก็ทานเข้าไปใครจะไปรู้ว่าในร่างกายคุณมีมะเร็งมีเบาหวานมีน้ำตาลในเส้นเลือดเยอะหรือเปล่ามีไขมันในเส้นเลือดเยอะไม่รู้แต่พอนี่ทานเข้าไปเขาจะไปช่วย
เออ อืม ใช่
ทำงานแล้วก็
ใช
ช่วยรักษาและป้องกันในตัวนั้นเองไปในตัว
อืม
แล้วก็ทำให้เราอึดจากที่คุณบอกว่าคุณอึดอาจจะทำให้อึดมากขึ้นโดยที่ไม่เหนื่อยปกติอึดแล้วเหนื่อย
อืม อะไรที่ดีอยู่แล้วเนี่ย
ใช
มันดี่ยิ่งขึ้นได้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
รับประทาน
ยิ่งมีความสุขยิ่งฟินเข้าไปอีก
เออ
อืม
นะก็ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับคุณผู้ชายรับรองว่าเป็นทางเลือกที่ดีแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่ติดตามรายการ Blackmail Women ของเราอย่างมากและขอให้ติดตามตลอดไปนะคะและที่ขาดไม่ได้ขอขอบคุณแขกรับเชิญพิธีกรเซ็กซี่ของเรานนนี่รัฐแมกกาซีนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะเราขอลาคุณผู้ชมไปก่อนติดตามเทปหน้าค่ะเรามีเคล็ดลับเด็ดๆจะมาบอกอีกค่ะสวัสดีค่ะ